มาทางคลิปเสียงกล้องวงจรปิด สาวแฉช่องใหญ่โชว์กร่าง หวั่นไม่ปลอดภัยทำชาวเน็ตฮือฮาหนักมาก เมื่อทางด้านเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น อี พี ห้าจุดสอง เผยว่าแจ้งหมายข่าวจะมาแจ้งเรื่องข่าวพอดีถูกพระเอกช่องดังคุกคามข่มขู่ ตอนนี้ห่วงความปลอดภัยของตัวเองค่ะ ทำหลายคนปักหมุดรอติดตามความคืบหน้าของประเด็นนี้จำนวนมาก ล่าสุดได้อัปเดตโพสต์คลิปเสียงของพระเอกช่องใหญ่ที่ถูกกล่าวอ้าง พร้อมคลิปกล้องวงจรปิด และอธิบายเหตุการณ์บอกว่ามึงเจอกูแน่ ทอทอทอ จะมาแจ้งเรื่องค่ะ พอดีถูกพระเอกช่องใหญ่คุกคามข่มขู่ ตอนนี้ห่วงความปลอดภัยของตัวเองค่ะอันนี้คลิปวงจรปิดจากบ้านตรงข้ามเยื้องๆที่เขาไปจอดรถ วันเวลาตามในคลิปเลย เขาบังคับให้เรามาคุยกับเขา แล้วเขาก็โวยวาย อะไรคือจับใจความไม่ได้เลย เพราะเขาเมามาก ต้องเล่าก่อนว่าเหตุการณ์ที่ไปแจ้งความ เราไม่ได้ทะเลาะเขา เขาไปทะเลาะกับผอยออีกคนของเขา แล้วไปบุกรุกคนนั้น แล้วมาบอกเรา เราเลยไปห้ามไว้ แล้วนัดเจอที่ฟู้ดแลนด์รามอินทราปรากฏว่าพอเราจอดรถปุ๊บ เขาเอาเหล็กมาตีรถเราเลย เรารีบลงรถ เพราะเขากำลังจะไปตีรถคันอื่นๆ เราไปจับเขาไว้ แล้วเขาก็ตะโกนด่ารปภตรงนั้น ไอ้เหี้ยอะไรแบบนี้ เขาก็ดูเมา ไม่รู้ว่าเมาเหล้าหรือเมาอะไรมา เหตุการณ์วันนั้น ก็เราก็ไม่ได้ไปแจ้งความ เพราะว่าเรากับเขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกันโดยตรง แล้วก็คิดว่าเขาก็น่าจะจบกับเรา แต่ปรากฏว่าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เขามาที่หน้าบ้านเราตอน หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที แล้วมาข่มขู่ว่าจะทำลายชื่อเสียงเรา ทำให้เราอับอาย โดยพฤติกรรมของเขาตอนอยู่ด้วยกัน เขาเป็นคนอารมณ์รุนแรง เลยทำให้คุณแม่ห่วงเรื่องความปลอดภัยของเราเป็นผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวเราเป็นผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียว เราเคยสนิทกัน เขาถึงเข้าออกหมู่บ้านเราได้ แต่หลังจากเหตุการณ์นี้ เราก็บอกกับรปภ.หมู่บ้านแล้วว่าไม่ให้ใครเข้ามาที่บ้านเรา แต่แม่เป็นห่วงว่าถ้าเราออกไปนอกบ้านไปทำงาน หรือออกไปข้างนอกล่ะ เราเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว และเวลาต่อมา สามนาฬิกาของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา เขาโทรมาโวยวายว่าจะบุกมาที่บ้านอีก บอกว่ามึงกับกูได้เจอกันแน่